สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่ง Go On พื้นที่เล็กๆ ที่เราชวนคุณจิบกาแฟ ฟังเพลงเบาๆ และพูดคุยเรื่องการเงิน การใช้ชีวิต และแรงบันดาลใจดีๆ ไปด้วยกัน
ในช่วงเวลาที่คุณกำลังกดฟังพอดแคสต์ตอนนี้ เสียงของสงครามยังคงดังก้องอยู่ในตะวันออกกลาง อิสราเอลและอิหร่านกำลังเผชิญหน้ากันอย่างตึงเครียด จนส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั่วโลก ราคาน้ำมันพุ่ง หุ้นผันผวน และทองคำกลายเป็นที่พึ่งชั่วคราวของนักลงทุน แต่ในวิกฤตก็มีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ แล้วนักลงทุนระดับโลกเขารับมือกับสงครามแบบนี้อย่างไร กลยุทธ์ใดที่ใช้ได้จริงเมื่อตลาดปั่นป่วน วันนี้เราจะพาคุณไปฟังพอดแคสต์ อี พี สี่ คำแนะนำลงทุนยามสงคราม จากมุมมองของนักลงทุนระดับโลกที่ทั้งเฉียบคมและใช้ได้จริง เพื่อให้คุณไม่ตื่นกลัว แต่เตรียมพร้อม
สวัสดีค่ะ สถานการณ์โลกตอนนี้ก็มีความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์อยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันอาจจะกระทบตลาดการเงินได้ตลอดเวลา การเตรียมตัวเลยสำคัญมาก
ครับผม
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่านักลงทุนระดับตำนาน ห้า ท่านเนี่ยเขามีแนวคิดรับมือการลงทุนช่วงสงครามยังไงบ้าง อ้างอิงจากบทความของ Money Advice ค่ะ
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ เพราะแต่ละท่านนี่ ทั้งเรดาลิโอ วอร์เรน บัฟเฟต ชาลี มังเกอร์ จิม โรเจอร์ส แล้วก็จอร์จ โซรอสเนี่ยเอ่อผ่านประสบการณ์ในตลาดมาเยอะจริง
ใช่ค่ะ ประสบการณ์โชกโชนเลย มุมมองของพวกเขาก็น่าจะให้แง่คิดที่ดีนะคะ ในการรับมือความไม่แน่นอน
ๆ แน่นอนครับ
งั้นเริ่มที่เรดาริโอเลยไหมคะ กับแนวคิด All Weather Portfolio ที่ได้ยินบ่อยๆ ค่ะ อันนี้คือพอร์ตที่ออกแบบมาให้ทนทุกสภาวะเลยใช่ไหมคะทำไมมันถึงสำคัญช่วงสงครามล่ะคะ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification แบบเข้มข้นเลย คือดาริโอเขามองว่าเราเดาอนาคตยากนะ โดยเฉพาะช่วงสงครามเนี่ยสถานการณ์มันพลิกไปมาเร็วมาก
ค่ะ จริงค่ะ
พอร์ต All Weather ก็เลยพยายามจะ balance สินทรัพย์หลาย ๆ อย่าง เพื่อลดความเสียหาย ไม่ว่าสงครามจะพาไปทางไหน เงินเฟ้อแรง ๆ หรือเศรษฐกิจแย่ไปเลยก็ตาม
สัดส่วนที่แนะนำก็น่าสนใจนะคะ หุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์พันธบัตรยาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์พันธบัตรกลาง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทองคำ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์สินค้าโภคภัณฑ์อีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่เอ๊ะพันธบัตรยาวตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ มันไม่เสี่ยงกับเงินเฟ้อเหรอคะ ที่มักจะมากับสงคราม
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ คือดาริโอมองว่าในวิกฤตแรงๆ หรือสงครามเนี่ย มันอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า flight to safety
อ๋อ คนแห่ไปซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย
ใช่ครับ คนอาจจะแห่ไปซื้อพันธบัตร หรือเศรษฐกิจอาจจะชะงักไปเลย ซึ่งพวกนี้ก็จะช่วยพยุงราคาพันธบัตรไว้ได้เหมือนกัน มันเป็นการถ่วงดุลกับความเสี่ยงของหุ้นนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ส่วนพวกทองคำกับสินค้าโภคภัณฑ์ อันนั้นก็มีไว้ป้องกันเงินเฟ้อกับความไม่แน่นอนทางการเมืองโดยตรงเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ เป็นการ balance เพื่อรับมือหลาย ๆ ทาง ทีนี้ จากภาพรวมพอร์ตของดาลิโอ มาคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บ้าง ท่านกลับมาเน้นเรื่องสำคัญอีกอย่างเลย คือ สภาพคล่อง หรือเงินสด
ถูกต้องครับ บัฟเฟตจะมองว่าในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนมาก ๆ อย่างสงครามเนี่ย การมีเงินสดหรืออะไรที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่าย ๆ มันจำเป็นมาก
จำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยคือเอาไว้รับมือเรื่องไม่คาดฝันต่างๆ สองก็คือใช้เป็นเหมือนกระสุนนะครับ
กระสุน
ครับ เอาไว้รอช้อนซื้อสินทรัพย์ดีๆ ตอนที่ราคามันตกฮวบลงมา เพราะตลาดกำลังตกใจเรื่องสงครามนั่นแหละครับ
แต่ว่าถึงเงินสดเยอะๆ ตอนสงคราม ที่อาจจะมีเงินเฟ้อสูงๆ นี่มันก็เหมือนดาบสองคมหรือเปล่าคะ มูลค่าเงินมันอาจจะลดลง
แน่นอนครับ อันนี้บัฟเฟตต์ก็เตือนตลอดนะว่าไม่ควรถือเยอะเกินไป จนเงินมันด้อยค่าจากเงินเฟ้อระยะยาวไปหมด มันต้องหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างการเตรียมพร้อมรับวิกฤต กับการรักษากำลังซื้อไว้ในระยะยาว
พอพูดถึงการตัดสินใจตอนกดดันๆ ก็นึกถึงคุณชาลีมังเกอร์เลยค่ะ คู่หูคุณบัฟเฟตต์ท่านจะเน้นเรื่องคุมอารมณ์มากๆเนี่ย
โอ้โห อันนี้สำคัญสุดๆ เลยครับ มังเกอร์ย้ำเสมอว่าความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้มาจากแค่ว่าฉลาดอย่างเดียวนะ
แต่มาจากอะไรคะ
มีแต่ความกลัวความไม่แน่นอนเต็มไปหมด
การคุมอารมณ์นี่พูดเหมือนง่ายนะคะ แต่ตอนเห็นพอร์ตแดงๆ นี่ยากเหมือนกัน ท่านมีคำแนะนำแบบทำได้จริงๆไหมคะ
ท่านก็จะแนะนำให้ยึดหลักการพื้นฐานไว้ครับ เช่น วิเคราะห์มูลค่าจริง ๆ ของธุรกิจที่เราจะลงทุนน่ะ
อืม
แล้วก็ต้องเข้าใจธุรกิจนั้นลึกซึ้งจริง ๆ ใช้เวลาคิดพิจารณาข้อมูลดีๆ ก่อนตัดสินใจอะไรพวกนี้แหละครับ มันจะช่วยให้เราใช้เหตุผลนำอารมณ์ได้ดีขึ้น
พอเราเข้าใจเรื่องคุมอารมณ์แบบมังเกอร์แล้ว มาที่คุณจิมโรเจอร์สบ้าง ท่านนี้ชวนมองออกไปนอกตัวเลยนะคะ มองภาพรวมโลกเลยนะ
ใช่ครับ โรเจอร์สจะเสนอแนวคิดว่า แม้สงครามจะเกิดตรงนี้ สร้างความเสียหายตรงนี้ แต่มันอาจจะไปสร้างโอกาสที่อื่นก็ได้นะ
อ๋อ
ให้ลองมองหาประเทศหรือภูมิภาคที่ไม่โดนผลกระทบตรงๆ หรือบางทีอาจจะได้ประโยชน์ทางอ้อมด้วยซ้ำ
อย่างเช่นประเทศแบบไหนได้บ้างคะที่อาจจะเป็นโอกาส
ก็อาจจะเป็นประเทศที่เป็นผู้ผลิตสินค้าโภคภัณฑ์สำคัญสำคัญที่ราคาอาจจะพุ่งเพราะสงคราม
ค่ะ
หรือประเทศที่เป็นกลางทางการเมืองมาก ๆ จนอาจจะกลายเป็นศูนย์กลางการเงินการค้าแห่งใหม่ไปเลยก็ได้ หรือแม้แต่ประเทศที่มีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศแข็งแรงอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นไปได้ครับ แนวคิดนี้มันทำให้เราต้องวิเคราะห์ผลกระทบสงครามในมุมที่กว้างขึ้นเยอะเลย
มาถึงท่านสุดท้ายแล้วค่ะ จอร์จโซรอสกับแนวคิด reflexivity อันนี้ฟังดูซับซ้อนนิดนึงนะคะ แต่เขาบอกว่าสำคัญมากช่วงสงคราม มันคืออะไรเหรอคะ แล้วเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ครับ reflexivity เนี่ยเอ่อ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ ก็คือ แนวคิดที่ว่าการรับรู้หรือความคิดของคนในตลาด อย่างเช่น ความกลัว ความคาดหวังต่างๆ เนี่ย มันไม่ได้แค่สะท้อนความเป็นจริงเฉยๆนะ
อ้าว แล้วมันทำอะไรคะ
แต่มันมีอิทธิพลไปเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงนั้นด้วย แล้วพอความเป็นจริงเปลี่ยน มันก็ย้อนกลับมาเปลี่ยนการรับรู้ของคนอีกที เป็นเหมือนวงจรตอบกลับกันไปมา feedback loop นะครับ
โห ในช่วงสงครามวงจรนี้คงยิ่งแรงเป็นพิเศษเลยสิคะ ข่าวลือข่าวจริงปนกันไปหมด
ถูกต้องครับ ข่าวลือ ข่าวจริง หรือแม้แต่ propaganda เนี่ย มันปั่นป่วนตลาดได้เร็วมาก ความกลัวทำให้คนเทขายใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอคนเทขายมันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ดูแย่ลง จริง ๆ แล้วมันก็ยิ่งกระตุ้นความกลัวให้มากขึ้นไปอีก โซรอสเลยเน้นมาก ๆ ว่านักลงทุนต้องตามข้อมูลใกล้ชิดสุด ๆ อย่าไปยึดติดกับทฤษฎีอะไรแค่อย่างเดียว ต้องพร้อมยอมรับว่าเออ เราอาจจะคิดผิดก็ได้นะ แล้วก็ปรับมุมมองเร็ว
เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนตลอด
ๆ ใช่ครับ เปลี่ยนตลอดเวลา แล้วก็ต้องคอยมองหาจุดเปลี่ยนหรือ turning points ที่สงครามอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรบางอย่างในระยะยาวด้วย
สรุปก็คือโซรอสเน้นความยืดหยุ่น ปรับตัวเร็วๆ เพื่อรับมือกับความผันผวนที่คาดเดายากของตลาดช่วงสงคราม
จะเห็นว่าแนวคิดทั้ง ห้า ท่านนี้ มีทั้งส่วนที่เสริมกัน และก็ส่วนที่อาจจะต้องเอามาคิดคู่กันไปนะครับ ดาลิโอก็เน้นเตรียมพร้อมด้วยการกระจายความเสี่ยง บัฟเฟตเน้นความคล่องตัวด้วยเงินสด มองเกอร์เน้นเรื่องใจนิ่ง ๆ อารมณ์มั่นคง โรเจอร์สให้มองกว้างๆ หาโอกาสที่อื่น แล้วก็โซรอสเน้นเข้าใจ dynamic ตลาด แล้วก็ต้องยืดหยุ่นมากๆ
เป็นมุมมองที่กลั่นมาจากประสบการณ์จริงเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้เลย แต่ละแนวทางก็คงต้องเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับสไตล์ตัวเอง แล้วก็ความเสี่ยงที่รับได้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวจริง
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ ค่ะว่า ในโลกยุคนี้ที่รูปแบบความขัดแย้งมันเปลี่ยนไปเยอะ มีทั้งสงครามไซเบอร์ การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจแรงๆ สงครามข้อมูลข่าวสารอะไรพวกนี้
ๆ ครับ อืม
ภูมิทัศน์การลงทุนในอนาคต มันจะเปลี่ยนไปในแบบที่อาจจะท้าทายแม้ทั้งแนวคิดของนักลงทุนระดับตำนานเหล่านี้หรือเปล่า แล้วจะเปลี่ยนไปอย่างไร ก็น่าคิดนะคะ
น่าสนใจมากครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ หากชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินแบบนี้ กด subscribe ไว้นะครับ เราจะนำเรื่องราวแบบนี้มานำเสนอกันในโอกาสต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
พากย์เสียงภาษาไทย โดยพันธบัตร เอ้ย พันนี้ เอ้ย เอ ไอ เอ้ย ถูกแล้ว